สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากซ์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนะครับวันนี้วันอาทิตย์บอลลีกกลับมาละเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับมีเตะกันหลายลีกเลยทีเดียวลีกใหญ่ๆมาครบมีคู่ใหญ่ๆด้วยพรีเมียร์ลีกมี 2 คู่แล้วก็มีบิ๊กแมตช์ทั้งที่เกาโชเซอาลาลิกาเดี๋ยวเราไปดูกันคู่แรกเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะ2ทุ่มตรงนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันเตะเปิดมาเวสต์แฮมคีอยู่ไม่เยอะนะครับ 0.5 ครึ่งลูกด้วยกันเวสต์แฮมนะครับยังพอมีลุ้นลึกๆสำหรับ top four แต่ว่าคงยากอะ แต่ตัวผู้เล่นหลักๆดีแคนไลซ์ยังอยู่นะครับปักหลักในแดนหน้าจารอดโบเว่นคอยกระชากคอยเลื้อยอยู่นะครับแนวรับก็อยู่กันพร้อมนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับเวสต์แฮมมิคาเอลอันโตนิโอปักหลักข้างหน้าเอเวอร์ตัน ต้องดูว่าทางแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือจะจัดตัวผู้เล่นยังไงตอนนี้ฟันเดอร์เบกไม่มีชื่อในเกมที่แล้วนะครับอาจจะกลับมานะครับแต่ต้องดูก่อนว่าวางแท็กติกแบบไหนแนวรุกนะครับริชาร์ลิซอนกลับมาจากรับใช้ทีมชาติบราซิลพร้อมลงนะครับปักหลักในแดนหน้านะครับข้างหลังยังไม่มีเยอรี่มีน่าที่เจ็บยังมีผู้เล่นเจ็บพอสมควรนะครับสำหรับเอเวอร์ตันมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับมาครึ่งลูกผมว่าโอ้โหเวสต์แฮมดีกว่า ในบ้านด้วยไม่แพงนะครับเอเวอร์ตันอาจจะดิ้นรนจริงแต่ว่าการที่เบอร์ลี่วัตฟอร์ดแพ้ทั้งคู่เนี่ยทำให้พวกเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรมากนะครับแม้ว่าจะต้องหนีตกชั้นก็ตามมันยังห่างอยู่นะครับผมว่าเวสต์แฮมดีกว่าให้ต่อเวสต์แฮมไปครับไปดูอีกคู่หนึ่งน่าสนใจเหมือนกันครับเตะตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับนิวคาสเซิลเลทเปิดมาสเปอร์คีอยู่ 1.0 1 ลูกด้วยกันสเปอร์นะครับได้ มีข่าวดีเหมือนกันนะครับได้ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมานะครับก็ข้างหน้ายังมีแฮร์รี่เคนกับซนฮึงมินพร้อมลงเช่นเดิมนะครับหลังจากไปรับใช้ชาติมานะครับตรงกลางนะครับปีแอร์ฮิมิลฮอยเบิร์กนะครับพร้อมลุยเหมือนกันคอยคุมอยู่เอริกไดเออร์อยู่ในแนวรับนะครับนิวคาสเซิล เริ่มมีแผ่วไปบ้างแต่ว่าน่าจะโอเครอบตกชั้นละนะครับอแลงแซงแม็กซิแมง นะครับจะเป็นตัวรุกหลักของทีมเช่นเคยมิเกลอาเมรอนก็ดูว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับอาจจะออกสตาร์ท ด้วยการเป็นตัวสำรองก่อนนะครับส่วนพวกบูโน่กิมาไลกลับมาจากรับใช้ชาติบราซิลละพร้อมเล่นได้คีแรนทิปเปียยังเจ็บนะครับไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับข้างหน้านะครับยังถือว่ามีคริสวูดอยู่ปักหลักอยู่นะครับ ราคามาอย่างนี้1ลูกผมว่าแพงเกินไปผมมองว่านิวคาสเซิลเล่นดีนะครับแม้ว่าช่วงหลังจะแพ้บ่อยดูแล้วน่าจะยันได้มีโอกาสยันได้หรือว่าถ้าแพ้เนี่ยก็ไม่น่าเกิน1ประตูให้ลองนิวคาสเซิลไปครับไปดูบิ๊กแมตช์ของเกาโชเซอากันบ้างนะครับยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานเรทเปิดมายูเว่อันดับ4อินเตอร์อันดับ3ยูเว่ราคาไปเสมออินเตอร์มิลานนะครับยูเว่ยังมีลุ้นแชมป์ลึกๆถ้าชนะเกมนี้ได้สำคัญมากๆนะครับยูเว่ก็เปาโลดิบาร่ายังน่าจะได้ลงต่อนะครับปักหลักอยู่นะครับ แนวรุกยังมีดูซานเวลาโควิชนะครับแข้งใหม่ที่ย้ายมาตอนมกราคมด้วยแต่แนวรับมีปัญหานะครับต้องพึ่งพา ทางมาไทยเดลิกต่อไปมีตัวเจ็บเยอะอินเตอร์มิลานนะครับนิโคโลบาเรล่าพร้อมเลยนะครับพร้อมลุยในแดนกลางนะครับผมก็ข้างหน้าเลาตาโรมาติเนสเอดินเชโกก็พร้อมเช่นกันนะครับมาราคานี้ผมว่าสูสีผมว่ายูเว่ดีกว่ายูเว่ไม่น่าถึงกับแพ้เต็มที่แค่เจ้าให้ต่อยูเว่ไปครับเจ้าบ้านอ่ะคู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ของลาลีกาเหมือนกันบาร์เซโลนาเจอกับเซบีย่านะครับอันดับ2อันดับ3เจอกันเลทเปิดมาบาร์เซโลนาเคยอยู่ 0.75 ครึ่งลูกด้วยกันบาร์ซ่า ต้องการลุ้นแชมป์นี่ต้องชนะให้ได้ครับต้องล้มเซบีย่าแล้วแย่งขึ้นไปเป็นอันดับ2นะครับตัวเฟรงกี้เดยองยังอยู่นะครับข้างหน้า ปีแอร์เอมิลิกโอบาเมยองเมมฟิสเดอปายเป็นทางเลือกอาดามาตาโอเล่พร้อมเลยตัวพร้อมนะครับเซบีย่านะครับก็ถือว่า อาจจะปรับบางตำแหน่งลูคัสโอกัมโปสน่าจะได้ลงตัวจริงหลังจากไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินามานะครับก็ถือว่าดูแล้วราคานี้ผมว่าบาซ่าดีกว่าบาซ่าดีจริงนะครับใช้ได้เลยนะครับ1ประตูมาแน่ไม่รู้ประตูที่2กินเต็มให้ต่อบาร์เซโลนาไปนะครับเกมดีกว่าแน่สรุป4ตัวนะครับ1เวสต์แฮม2นิวคาสเซิล3ยูเวนตุสและ4นะครับบาร์เซโลนาคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ